เออ มาแล้วมาแล้ว เออ his name isn't Evan <laughs> เมื่อกี้อะไรอ่ะ เออ เออ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้เป็น mod พิเศษของทาง bbpanzu เจ้าเก่าอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือเป็น mod FLchan นั่นเอง หรือว่าที่เราเรียกกันว่า FL จังนะฮะ เออ สำหรับ mod นี้บังเอิญมากเลยนะครับ ก่อนที่พี่จะเล่นนะฮะเขาเพิ่งมีอัปเดตเมื่อ สอง วันก่อนพอดีนะฮะ เป็นการอัปเดตการแก้ไขบั๊กเล็กๆน้อยๆที่ทาง bbpanzu เขาจัดการนะฮะเออซึ่งก็มีหลายอย่างนะ เรามาดูกันเลยแล้วกันครับว่าเขามีปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้าง ซึ่งพี่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ อาจจะต้องให้น้องๆเป็นคนบอกนะฮะว่าเฮ้ยเขามีเปลี่ยนตรงนั้นนะเขามีเปลี่ยนตรงนี้นะแหมมาร่วมสนุกด้วยกันนะฮะ เรามาลองดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปลุยกันเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์คลิปให้พี่ด้วยนะฮะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับคนที่เพิ่งรู้จักพี่พล AlmondBON นะฮะ ฝากกด sub แล้วก็กดกระดิ่งให้กับพี่ด้วยนะครับ พี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะฮะ เออสำหรับคลิปนี้เรามาเริ่มกันเลย ไป เดี๋ยวพี่จะเล่นระดับ hard ให้ดูเลยนะฮะ มีทั้งหมด สาม เพลงนะครับ อ่ะ let's go ไปเลย มาไหนดูสิว่าเป็นจะได เออ
Three, two, one.
อย่างเท่ เออ ไม่รู้ว่าเขาปรับอะไรไปมั่งนะ เฮ้ย เสียงน่ารัก เอาว่ะ เฮ้ย น่ารักเกิน เออ น่ารัก <laughs> ชอบชอบ เออ เออ <laughs> บี บี แพนซูนี่สุดยอดจริงๆนะ ปลื้มปลื้ม สำหรับคนที่ชื่นชอบ บี บี แพนซูก็อย่าลืมไปติดตามเขานะ เขามีช่อง YouTube ชื่อ บี บี แพนซูด้วยนะ เออ ท่าก็น่ารัก girlfriend กับ boyfriend ผมปิวอย่างแรงเลยนะ แต่น้องผมไม่ปิวเลย <laughs> เอ้ย มีท่อนแรปด้วย สุดยอด เอ้ย เอาว่ะ เอ้ย ชอบชอบ เอ้ย เจ๋งอ่ะ เออ boyfriend ในแรปน่ารักดีว่ะ <laughs> ปุ๊ปีปุ๊ปีปุ๊ปี เออ โอ้ย ยากอยู่นะเมื่อกี้ เออ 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 เฮ้ย เพลง เพลิน เพลินจนลืมกดเลยเมื่อกี้ <laughs> เออ ชอบความใส่รายละเอียดของฉากอะครับ ทุกคนดูฉากด้วยดิ แบบสุดยอดจริงๆ เออ เอ้ย สุดยอด เออ เพลินมากเลยนะ mod นี้ สุดยอด ไม่แน่ น้องๆแบบขอมาเยอะมากนะ mod นี้ เฮ้ย ชอบชอบ ถือว่าพอมากเลยนะฮะ ไม่แน่ เล่นสนุกแบบนี้นี่เอง น้องๆถึงแบบแนะนำให้พี่เล่นกันเยอะมากเลย ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน แหม พี่ก็ชอบทำตามที่ขอซะด้วยสิ แหม สู้ตาย เออ เพลงที่สอง เฮ้ย เจ๋ง เอ้ย ชอบ เออ เอ้ย เอ้ย เจ๋ง เขาทำลูกศรมาดีนะ ดีมากๆด้วย เออ อย่างมัน ชอบชอบชอบ เอ้ย อย่างชอบเลย เออเออ ไม่ได้ดู <laughs> เออ เอ โอ เออ เออ เพลงที่สองก็ผ่านไปแล้วนะฮะ อย่างรวดเร็ว
Three, two, one.
มันเพลินเน่ะ เอ้ย น่ารักอีกแล้ว เอ้ย ชอบ สุดยอด เอ้ย เออ <laughs> อย่างชอบเลย เออ เอ้ย มา มาเลย เย้ น่ารัก เฮ้ย น่ารักอ่ะ ทำนองก็ดีนะ เออ กดไม่ยากเกินไปด้วยนะฮะ กดสนุกอ่ะ เออ เพลงก็เพราะใช้ได้ใช้ได้ เออ เออ ประสานเสียง เออ อย่างชอบเลย เออ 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 อย่างชอบ ชอบจริงอ่ะ เฮ้ย เอาอ่ะทุกคน ขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับสำหรับแนะนำ mod นี้มาให้พี่เล่นนะฮะ พี่ถูกใจสุดๆเลยแหละ เออ มันสุดจริงๆนะ อย่างนี้ต้องลองไปเล่นใน Roblox ซะละ เห็นบอกว่าใน Roblox มันมีชื่อด่าน เอฟ แอล จังเลยใช่ไหม เออ ก็พี่พลขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการแนะนำ mod ที่ไม่ทำให้พี่ปวดนิ้วมากนะฮะ แล้วก็เพลินไปกับเพลงมากๆ ปกติน้องๆแนะนำมาแต่ละ mod นี่โอ้โหทำลายนิ้วพี่มากเลยนะ เออ เอาล่ะทุกคนขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พลAlmondBONนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวพี่จะเอาเฉพาะส่วนของเพลงเนี่ยไปใส่ไว้ที่ท้ายคลิปนะ ให้ทุกคนไปลองฟังเพลงกันเพลินๆนะฮะสำหรับใครที่ว่างๆเหงาๆหรือไม่ได้มีอะไรทำก็มานั่งฟังเพลงเพลินๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่พลขอลาไปก่อนนะครับ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เออเป็นห่วงทุกคนเลยนะอ้อที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดซับกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่นะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพี่พลนะครับ แล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมเออบ๊ายบายครับ peace วู้ไป
Scooby.
I will always love
<laughs>
私はあなたのゲームに踊っています。
私とあなたのゲームに心がています。
<laughs>